สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ เก้า มกราคมปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ สามกับเจ็ด สี่กับหก สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามหก สามเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะ สามเจ็ดศูนย์ เจ็ดสามหก สามหกแปด สี่หกแปด สี่หกศูนย์ จับคู่ก็ สามสี่สี่สาม สามหกหกสาม หกเจ็ดเจ็ดหก นะ ต่อไปอังกฤษ เก้ากับเจ็ด หนึ่งกับสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เก้าสามหนึ่ง สามเก้าเจ็ด สามเจ็ดหนึ่ง เนาะ จับคู่ก็ เก้าสามสามเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เจ็ดสามสามเจ็ด นะ ถ้าจะให้ดีก็เอาห้ามาใส่ จะใส่หน้าหรือใส่ท้ายก็ได้นะคะ ห้าหนึ่งสาม ห้าเก้าเจ็ด ห้าเจ็ดสาม ห้าเก้าหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้เนาะ หรือจะหนึ่งเก้าห้าก็ได้เนาะ ต่อไปเยอรมนี ศูนย์กับสาม สี่กับเจ็ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สามศูนย์สามหนึ่ง สามสาม สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า นะคะ สามห้าเจ็ด ศูนย์สามสาม ห้าสามหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่ นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ซื้อด้วยกันเนอะทั้งสามแนวทางนี่ สามกับเจ็ดจะมาเหมือนกันเนาะ ตัวที่ต่างกันก็เพิ่มเข้าไปเนาะ โชคดีทุกคนนะคะ สามสี่เจ็ดเด้อเยอรมนีกับรัสเซียมาเหมือนกันนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ